สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ตื่นเช้าแปลกๆเพราะมันไม่อยู่บ้านไงมันเลยแปลก เฮ้ย Oh my god สมใจเลยสินะ ไม่ได้เอาพาเลททาตามมา เมื่อกี้หนูก้มไปพี่ภูมิ เอ๊ะ สภาพเหมือนคนท้อง ไม่ได้ละ ไม่ต้องเมื่อไหร่จะมีน้อง สภาพเราไปแปลกๆ เริ่มต้นใหม่ ไปวิ่งกับแม่ดีกว่า มันทำงานดึกแล้วมันต้องกินอ่ะ โอ้ชอบเอาของกินมาขายแล้วหนูเป็นคนแบบ ถ้าพี่ไม่กินหนูก็ต้องแบบนี่นึกออกปะ จริงๆหนูก็เป็นพรีเซนเตอร์แหละ แต่ว่าเป็นกันมานานจนแบบ จนตอนนี้ มันปากกาแปดปีอ่ะ เหมือนแบบอยู่คู่กันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ย หนูแมวที่เธอตามมา ทำไงดี มันไม่ใช่ไม่กินนอนไม่หลับแต่งานมันต้องกินตอนกลางคืนอ่ะ แล้วเรื่องกินทุกคนก็โยนให้หนูนึกออกปะหนูทำไง ไม่กินค่ะ ก็ไม่ได้ ทำ ไอ เอฟ จบ ปีหน้าละกัน จะสิ้นปีละ ช่วงนี้ก็กินกินเที่ยวเที่ยวไปก่อน เพราะว่าทำ ไอ เอฟ ตอนนี้ก็ไม่ทันอยู่ดี เนาะ อุ้ยถ้ามาต่างประเทศก็ทำ ไอ เอฟ ไม่ได้หรอกนะ หนูถึงไม่ค่อยกินข้าวตอนกลางวันไง เพราะว่าไม่งั้นหนูจะกินเยอะมาก อยู่สิงคโปร์ค่ะ มัน มากับแม่พี่พีทด้วย แล้วเดี๋ยว สิบโมง โอเค ไม่ทันหรอกสิบโมง พี่พีทอะ สิบโมง ต้องออก มากับผู้ใหญ่ คนที่นี่เขาไม่ได้แต่งตัวเขาอยู่แล้ว ฉันก็ไม่แต่งตัวตามเขาเลยละกัน กลมกลืน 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 นี่แล้วกันหางตา เออ ก็ได้อยู่นะ คุณน้า อ่ะ อ่ะ ได้อยู่ มีแท่งเดียวเหรอ ไม่มีแบบ แล้วเราก็เอานี้แต้มตรงกลางตา จบ ใช่ฝนตกอ่ะ หยุดกี่โมง ไม่พีฝนตกอ่ะ ทำไงอ่ะ
ต้องซื้อ
หา ซื้อร่มอีกแล้วเหรอ ล้นบ้านสุดๆ เสื้อกุชชี่ ซื้อจาก ถูกอ่ะ เลิศ ซื้อจากไหนจำไม่ได้ละ แต่ซื้อแบบ อารมณ์แบบเอาเลทอะ เลิศเนาะ เลิศ มีอายไลเนอร์ไหมจ๊ะ อู้อู้อู้ อู้อู้อู้ ตอนนี้อายตุ๋ยมาก บนตาไม่มีสีอะไรเลย อ๋อ เดี๋ยวใส่อายไลเนอร์ก็เต็มละ จบ เคยค่ะ ไปคีบที่ตรงลงมา ร้อยหนึ่ง คีบดีมากเลยนะ ติดร้านต้นๆที่หนูชอบตอนนี้ มิโกะ เพราะว่า พนักงานช่วย ช่วยด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็เขาดูแลดี แล้วก็ แล้วก็อะไร คีบเองก็ได้ ถ้ามีเทคนิค อืม ที่จอดรถสบาย ติด ติดที่หนูชอบ เมื่อวานชื่อคุณได้รางวัลฮะ แต่ไม่อยู่ไง เพราะชื่อในนั้นมีเยอะมาก ประกาศสองรอบ <laughs> จบ หนูได้รางวัลอะไรเหรอคะ ถ้าได้โฟนนี่กรี๊ดเลยนะ ถ้าเป็นตุ๊กตาก็เออพอเข้าใจได้ ถ้ารางวัลใหญ่เนี่ยก็คือเป็นลม แต่ชื่อหนูเยอะ เพราะว่าหนูเล่นเยอะ เป็นซึมเศร้า ชอบสิงคโปร์ไหม เศร้าตอนเนี้ย หนูมาทีไรหนูติดทุกที่เลย ไปไหนไกลๆไม่ติด ติดสิงคโปร์ มาสองรอบติดสองรอบละ จริงๆ เจอคุณหมูแก้วแล้วทานข้าวต้มที่พัทยา อุ้ย ร้านอร่อยเนอะ ร้านนั้นอร่อยเนอะ ผักบุ้งลอยฟ้าอะไรสักอย่างใช่ไหม หนูแต่งตัวเต็มมากไปงานแต่งมาค่ะ งานแต่งพี่เบนนั่นแหละค่ะ เดินลากกระโปรง อุ๊ย ทำไงอะ ทิชชู่ก็ไม่มี ปากแดงไปไหนเอ่ย ที่นี่ดาราตื่นเช้าอ่ะ อืม เออ เอ้า ไม่ไปแล้ววันเนี้ย ขีดเอาขีดก่อน เอาเรื่องสำคัญก่อนบุ๋ม เฮ้ย นี่มันทา นี่มันปัดแก้ม โอ้ยไว้ไม่ได้ แม่อยู่ห้องข้างๆลืม เฮ้ย เอาลิปมาแค่นี้เหรอเนี่ย อะไรกันเนี่ย มนุษย์ อืม ตื่นเช้านะสุดท้ายแล้วของเรา ไปศาลสู้ๆค่ะพี่ดา เป็นกำลังใจให้นะ support ค่ะ นัดสุดท้ายแล้ว ขอชนะ เอ๊ะ อ่า เพชรกับพ่อเดิน ชนเมื่อปีที่แล้ว อ๋อ เอ้า ถ้าโดนชนเราก็ควรจะชนะป่ะ น่าจะลมแบบ เรียกร้องค่ะ พี่พีไม่ทำงานค่ะวันนี้ เมื่อวานหนูไปกดบู้ได้มาหนึ่งตัวทุกคน หนูว่าเป็นตัวลืมตา แกะมา แล้วค่อยขายแบบเช็คการ์ด โอ้